สวัสดีครับผมพบกับช่างซับรับสักมักรีวิวนะครับผม ก็ มื้อนี้ก็มี ของมารีวิวนะครับผมจะสั่งมาใส่งานเอง จะมาลองรีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่า มันเป็นตาซื้อบ่ หรือมันคุ้มหรือบ่คุ้มจังไดคลิปนี้เสียงอาจจะ เบาๆนะครับเพราะว่าผมเพิ่ง เอาไมค์ให้น้องผมไปผมเพิ่งสั่งมาใหม่นะครับก็จะบ่ค่อยได้ยินปานใดก็ พยายามจะเว้าให้เสียงดังที่สุดนะครับนะ เดี๋ยวมา unbox กันเลยครับ เป็นใบคู่มือนะครับ ของจริงอยู่ด้านในนะครับ สินค้าก็มีขนาดเบานะครับนะ น่าจะเคลื่อนย้ายสะดวกนะครับ สมมติว่าเขาสิอยากย้ายไป อยากย้ายจุดกินน้ำไปหมองหันหมองนี้ ผมเห็นข้อดีของมันคือว่า บางที่ การที่เรากินน้ำถังหรือว่าน้ำขวดจังซี่ เพื่อลูกไปเปิดขวดเปิดหยังสิกินบ่หมดบางทีมันก็ มีหยังลงไปมีน้ำมันก็จะบ่เป็นตากินนะครับก็เลย ลองตัดสินใจซื้อ ไอ้ตู้นี้มาเบิ่งมันก็น่าครับผมว่ามันสิดีอยู่กัน เบิ่งจากรีวิวเขารีวิวมา มันดีอยู่นะครับ เครื่องนี้นะ ราคาเต็มอยู่ประมาณ 1,500 บาทครับแต่ผมใส่โค้ดส่วนลดใส่อิหยังกะ ผมจ่ายไปอยู่700กว่าบาทนะครับตัวนี้นะ เครื่องนี้ จ่ายไปเสร็จ700กว่าบาทครับมีโค้ดส่งฟรีแล้วก็มีโค้ดส่วนลดครับผม จาก1,500เหลือ700ก็ครึ่งๆนะครับ ผมเลยสั่งมารีวิวเบิ่ง ดูจากภายนอกก็ปกติว่าทุกอย่างนะครับนะ ตรงนี้จะมีช่องให้ใส่ของได้ด้วยนะครับ แช่เย็นผมแม่นแช่เย็นนะครับแต่ว่าให้ใส่ของได้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็น เดี๋ยวจะมาลองเสียบใส่งานมั้งครับว่าน้ำร้อนร้อนดีบ่น้ำเย็นเย็นดีบ่ครับเดี๋ยวไปติดตามชมครับ น้ำร้อนเดี๋ยวมาลองน้ำร้อนมั้งครับบ่ปิด ครับผม สำหรับเครื่องตู้กดน้ำนี่ ใช้คำว่าดีเลยครับผม แล้วก็ราคาถูกเพราะว่าผมมีโค้ดส่วนลดส่วนหยัง น้ำร้อนนี่ก็ร้อน ร้อนจนลวกมือครับ น้ำเย็นก็เย็น เย็นดีครับ ตามคุณภาพตามราคาเขานะครับ บ่ได้แม่นเย็นเจี๊ยบจนเกือบเป็นน้ำแข็ง แต่ว่าก็ถือว่าเย็นครับ แต่ว่าต้องเสียบทิ้งไว้สักพักนะครับ จะค่อยมาเปิด โอเคครับ สวัสดีครับ